สวัสดีครับนี่เราชาว อาร์ ซี บูรพานะครับนะฮะวันนี้เราก็ได้หยิบ รถบังคับใหม่ล่าสุดนะฮะเป็นรถ buggy หนึ่งทับสิบสองสเกลนะฮะ ลักษณะตามดังรูปนี้นะฮะเป็นรถขับเคลื่อนสี่คูณสี่ล้อนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็นระบบไฟฟ้านะครับรีโมท สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ servo นะฮะ มี speed control มอเตอร์ขับ นะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ RTR Ready to Run นะครับเป็นสินค้าพร้อมพร้อมเล่นนะพร้อมลุยเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ เป็นแบต LiPo นะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะฮะ นะแบตเตอรี่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์แบต LiPo หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะ สี่คูณสี่ drive มีโช้คนะฮะ นะฮะตัวนี้เลยนะครับนะระบบก็เป็นลูกปืนนะ ลูกปืนมีอ่าลูก มีลูกอะไรลูกตัวนี้เฟืองเฟืองก็เป็นโลหะนะฮะ แล้วก็ชุดกระดูกหมาเป็นโลหะนะครับ นี่ก็จะเป็นโครงสร้างของเขานะฮะ นี่ใหม่ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับเป็นราคาเพียงแค่ สองพัน สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่นะฮะ เป็นโช้คมอเตอร์เป็น servo นะฮะ มีล้ออะไหล่ให้ทั้งหมดห้า ห้าอันนะฮะแถมให้หนึ่งอันนะเป็นล้ออะไหล่นะครับ เรามาดูตัวนะฮะ นี่นะฮะ เมื่อแกะกล่องมาพบรีโมท สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะฮะ รีโมทพร้อมคู่มือ คู่มือการใช้งานแล้วก็อุปกรณ์เสริมนะก็มีแถมชุดกระดูกหมาเป็นอ่าหนึ่งสองอัน ไขควงหนึ่งอัน ก็มีชุดชุดถอดล้อนะฮะ นี่ก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นอ่ารายการอะไหล่นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้รูปทรงนะฮะ มีล้ออะไหล่นะครับท่านผู้ชมครับ ล้ออะไหล่เนี่ยสามารถถอดออกมาใช้งานได้ด้วยนะครับ แต่ล้อจริงนะ แถมให้นะครับ ตัวนี้เป็นแบต LiPo หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับสามารถอัปเกรดได้นะฮะหาแบตเตอรี่ที่มีแอมป์มากกว่านี้ได้ครับ อะแดปเตอร์ชาร์จ นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่า อ่านี่ นี่คือโฉมตัวอ่าของรุ่นนี้นะฮะ สวยงามจริงๆท่านผู้ชมครับ โอ้มัน body นี่เป็นสเกลนะมีคนบังคับข้างในด้วยนะท่านผู้ชมครับ นะ โช้คสีแดงนะฮะ body สวยมากนะครับ ออกแบบได้อ่าสุดยอดจริงๆครับเป็นรถออฟโรดตัวจริงเลยนะตัวนี้นะฮะ เป็นรถไฟฟ้านะครับ อันนี้เขาอันนี้เขาเคลือบกันลายไว้นะฮะต้องถอดถอดอีกทีนะให้ให้ body มันสวยนะ กันลายไว้นะครับ ด้านหลังนะฮะ สังเกตด้านหน้าจะมีชุดอลูมิเนียมตรงปีกนกนะฮะ ที่ว่ารับแรงกระแทกที่มากที่สุดก็เป็นรูให้เลยนะครับด้านหลังเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ สังเกตชุดกระดูกหมาตรงนี้เป็นเพลาเพลาเป็นอาลูเออเป็นเหล็กนะฮะเป็นโลหะ นะครับ ทั้งหน้าหลังเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ฮะออกแบบเพื่อมาลุยโดยตรงเลยนะครับเป็น buggy หนึ่งทับสิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test เครื่องกันนะครับ อ่าเราจะมาลองสาธิต การใช้งานของรุ่นนี้นะครับนะฮะ รุ่นนี้ก็เป็นรีโมท สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะฮะการใช้งานนะครับ ให้เราเปิดสวิตช์ on นะฮะ on ที่ตัวรถก่อนนะครับ นะ on ที่ตัวรถ นี่นะฮะสวิตช์ on นะครับเปิด ตัวรถก่อนนะฮะ จากนั้นให้ท่านผู้ชมเปิดรีโมทที่หลังนะครับโดยการกด อ่าเบอร์สัญญาณครั้งแรกนะฮะให้เรานะครับ กดปุ่มนี้นะฮะปุ่มข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็สวิตช์ on พร้อมกันนะฮะ นะครับแล้วก็รอสัญญาณไฟที่ตัว สปอตไลท์ตัวนี้ทำอ่าเขาจะบอกว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้นะเป็น option scale นะมีไฟสปอตไลท์ด้านหน้าด้วยนะครับ แอล อี ดี นะตัวนี้นะฮะ นะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมครับนะเลี้ยวตามมือนะครับ ตัวนี้นะฮะ สังเกตนะครับผมจะหมุนรีโมทนะฮะ เห็นไหมครับพี่ท่านผู้ชมครับ นี่คือตามมือนะครับ จะเป็นระบบ servo นะฮะแล้วก็คันเร่งนะครับ เรามา slow ได้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ แรงมากครับท่านผู้ชมครับ slow ได้นะฮะ เร่งตามมือนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับนะฮะ ก็ แนะนำอีกชิ้นสินงานผลงานที่ทำออกมาได้ ตอบโจทย์ของผู้ที่ ตามหารถแนวนี้อยู่นะครับนะสนใจก็สามารถติดต่อ สอบถามทางโดยตรงนะฮะศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่นะครับเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ